งวะ
เปปิโน
ไอ้นี่โลเท่าไหร่
เมลอน
โล80
ผลไม้ของดอยนะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะ
เปปิโนเมลอน
เปปิโน เมลอน อยากลองชิมอ่ะแต่ซื้ออันเนี้ยกล่องหนึ่ง
อยู่ที่ม่อนแจ่ม
<laughs> อยากชิมอันเนี้ย
Syöttäkää, minä ostan.
อ้าว
เดี๋ยวน้องเอาลูก
Täällä on punaista vai mustia?
มุสตา
อ๋อชิมได้นั่นไงนั่นไง
นี่ไงอยากชิม เหมือนอะไรแตงไทยไอ้
แตงไทยผสมแตงกวาพี่มันเหมือนอารมณ์แบบหลายอย่างผสมกัน
เอามาดามกินเร็วจังมาดามกินช้าๆสิ
หลายชิ้น เธอกินเธอ
Minäkin
ชิม
อาชิมใส่ปาก
maistan sitä vielä.
มันเป็นยังไง
ใช่
เป็นปลูกเป็นปีแรกในไทย
ใช่ค่ะ
อือหือ
ก็คือบนม่อนแจ่มจะมีแค่เจ้าเดียวสอง
เอาโลนึงนะ
อือหือ
มันต้องแบบไหน
เด็กเอ็นซื้อโลนึงครับ
Uusi maku.
ต้มชิม อร่อย
หนูไม่ชอบ เลยโคตรเปรี้ยวเนี่ย
Uusi maku.
ไม่เปรี้ยว
Tulee makea.
มีสองสีด้วยนะ สีเขียวกับ สีอมม่วง
สตรอเบอรี่กล่องใหญ่กล่องเท่าไหร่คะ
คลิปนี้ขอลากันเลยค่ะ บ๊ายบาย